ผมจะยุบสภาครับนะครับภายใน กรอบเวลา4 เดือน ตัว ผมและคณะรัฐมนตรีของผมทุกคน จะมุ่งมั่นทุ่มเท ทำงานด้วยความไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรามีอยู่ ไม่ว่าเป็นกำลังกายกำลังสมอง เพื่อให้ประเทศไทยของเรา ได้ หลุดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตต่างๆโดยเร็วที่สุด รัฐบาล ของผม จะเร่งดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหากรณีพิพาท ระหว่าง ไทยและกัมพูชา ด้วยแนวทางสันติภาพ เพื่อให้เกิด การลดความสูญเสียของ ประชาชนของทั้งสองประเทศ แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยจะต้องยึดหลักการที่ เราจะต้องไม่มีวันเสียดินแดน แผ่นดินของเรา แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวนะครับ ผมจะยุบสภาครับ นะครับภายใน กรอบเวลา4 เดือนที่ ได้มีข้อตกลงไว้เพื่อที่เราจะได้คืนอำนาจให้สู่กลับคืนสู่พี่น้องประชาชน ให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจ อนาคตของประเทศต่อไป Thank you so much ขอบคุณนะครับ